วันนี้นะครับเราจะมารีวิว Head Strap ตัวนี้นะครับของ Oculus Quest 2 นะครับ ราคาประหยัดใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม สวัสดีครับ พบกับ PGS OON ถ้าท่านเข้ามาชมเป็นครั้งแรกยินดีที่ได้รู้จักนะครับ ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญ Channel ของเราทำรีวิวสินค้าและเทคนิค DIY นะครับ เทคนิค VR ต่างๆนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ คลิปเกี่ยวกับ Oculus Quest Oculus Quest 2 นะครับ แล้วก็รีวิวพวก Product เกี่ยวกับ Oculus Quest นะครับ ก็ลงไปดูกันได้ที่ description ด้านล่างนะครับ จะมี playlist อยู่นะครับ หรือคลิกที่การ์ดด้านบนก็ได้นะครับผม แล้วก็กด subscribe กันไว้นะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับผม อย่างที่เกริ่นกันไปนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับ เป็น strap ที่คล้ายๆกับของ HTC Vive ตัว Elite Strap นะครับ แต่ว่า strap ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Oculus Quest 2 นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีหูฟังแถมมาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปผมอาจจะทำการโมหูฟังเข้ามาติดกับเจ้าตัว strap ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้สั่งมาวันที่ 11/11 นะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบเดือนนะครับ ประมาณ 20 วันนะครับ มาถึง ก็ราคาประมาณ 600 ถึง 700 บาทนะครับ รวมส่งแล้วแต่โปรที่เราจะกดได้นะครับ ผมจาก AliExpress ถ้าเกิดซื้อใน Shopee นะครับ ก็ราคาเท่าที่ดูประมาณ 900 บาทนะครับ ก็ถือว่าถูกกว่าตัว strap ที่เขาขายแยกอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ตัว strap ที่เขาขายแยกของ Oculus Quest Official เนี่ย รู้สึกว่าอันนึงเนี่ยประมาณ 3,000 บาทนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันหักง่ายด้วยนะครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจีนก็แพ็คเป็นตัว cushion ธรรมดานะครับ เปิดออกมานะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นตัว strap แล้วนะครับเนี่ยนะครับ เป็นระบบคล้ายๆตัว Y นะครับ HTC Vive deluxe audio strap นะครับ ใช่ใช่ใช่แต่กี้อาจจะพูดชื่อผิดไปนะครับ ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีตัว headband ตัวนี้ เราปรับเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ ด้านหลังเป็น cushion นิ่มๆนะครับ ก็มีตัวนี้มาให้เราประกอบเองนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับ ตัว strap นี้นะครับ เราก็ทำการ ยึดตัวนี้เข้าไปนะ โอเค เรียบร้อย มาที่ข้างขวานะครับ โอเค ก็กด โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถัดมา ที่ตัว Quest ของเรานะครับ การแกะสายเปลี่ยนนะครับ แล้วก็แกะตัว ปิดหน้าออกมาก่อนนะครับ แล้วเราถึงจะแกะตัว strap ด้านบนออกได้นะครับ จากนั้นซ้ายขวานะครับ เราไปที่ตัวด้านบนตรงลำโพงนะครับ แล้วเราก็ ปลดตัวนี้ออกมานะครับค่อยๆนะครับเดี๋ยวจะหักนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็เอาตัว strap ตัวนี้นะครับ เราใส่ทางด้านหลังที่ติดกับลำโพงเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็กดด้านหน้าเข้าไป โอเคครับ งานประกอบก็เข้ากันเรียบร้อยดีนะครับไม่มีแกลบไม่มี ความรู้สึกว่ามันไม่เข้ากันนะครับ อีกข้างนึงก็เช่นกันนะครับใส่ด้านหลังเข้าไปก่อนนะครับ ด้านหลังที่ติดกับลำโพงนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับการประกอบงานต่อต่างๆนะครับ ก็สนิทเรียบร้อยดีนะฮะสุดท้ายก็คือสายสตรัปด้านบนนะครับ สามารถที่จะปรับ ระดับได้นะครับ โอเค การใส่ก็เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเหมือนตัว Y Deluxe Audio เลยนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยใช้นะครับตัว Y Deluxe Audio เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ ก็จะสามารถล็อก ด้านหลังเข้าได้นะครับ แล้วก็ในส่วนด้านข้างตรงนี้นะครับสามารถเอาหูฟังนะครับมาหนีบเข้าไปได้นะครับพวกหูฟังที่ใช้กับ PSVR นะครับก็ใช้ได้นะครับตัวที่มันเป็นล็อกๆแบบนี้นะครับสุดท้ายนะครับเราก็ประกอบเจ้าตัว cushion ตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับกับการประกอบเดี๋ยวผมลองใส่ดูนะครับว่าความสบายอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็ปรับให้มันกว้างสุดนะ แล้วก็ โอเค เสร็จแล้วเราหมุนด้านหลังนะครับ ยึดเข้าไปกับตัวศีรษะของเรานะ ให้แน่นนะครับ จากนั้นเรามายึดที่ด้านบนนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม ความรู้สึกตอนใส่นะฮะก็รู้สึกสบายดีมากๆเลยนะครับ มันไม่รัดหัวไม่อะไรนะครับน้ำหนัก กระจายเข้าไปที่ตัวศีรษะได้ดีมากนะครับ รู้สึก เบาสบายนะครับการ สั่นไหวต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะฮะ เดี๋ยวผมลองใช้เล่นเกมสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับว่าเจ้า strap ตัวนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผม หลังจากที่ลองเล่นเกมแล้วก็ใช้งานดูแล้วนะครับถือว่าใส่แล้วสบายดีมากๆเลยนะครับวัสดุที่ใช้นะครับมันก็ดูไม่พรีเมียมมากนะคะแต่ก็ดูแข็งแรงดีนะครับไม่น่าจะหักง่ายเหมือนตัว Official นะครับ ที่รัดศีรษะด้านหลังนะครับมันไม่มีระบบแบบว่าดึงทีเดียวแล้วหลุดนะครับเราต้องหมุนเข้านะครับแล้วเวลาเราจะปลดออกเนี่ยก็คือหมุนออกนะครับในส่วนของท่านที่จะใช้เล่นเกมนะครับก็ถือว่าดีกว่าเจ้าตัว Original นะครับที่แถมมาอย่างแน่นอนนะครับตัวนี้แล้วก็ราคาประหยัดนะครับเพียง 500-600 บาทนะครับแต่ว่าในแง่ของท่านที่ใช้ดูหนังนะครับใช้กับนั่งโซฟาดูหนังอะไรพวกนี้นะครับ ก็ตัวเนี้ยนะครับตัวหนอบด้านหลังเนี่ยนะครับเวลาเราพิงเข้าไปนะครับมันก็จะติดนะครับทำให้รู้สึกไม่สบายได้นะครับถ้าดูหนังเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ใช้ตัว ของเดิมนะครับดีอยู่แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าในเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ถือว่าเพิ่มความสบายเพิ่มความง่ายในการถอดใส่ด้วยนะครับเพราะว่า เนี่ยนะครับพอเราอยู่ในโหมดที่มัน หลวมนะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เราสามารถที่จะ ใส่แล้วก็ค้างไว้ได้นะครับ ประมาณนึงนะครับ ก่อนที่เราจะล็อกนะฮะ ก็คือเราสามารถถอดปุ๊บใส่ปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ ได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องมา กังวลนะครับ เรื่อง ที่ว่าตัวนี้มันจะรัดหรือไม่รัดนะครับ ก็คือ fix เลยนะฮะ ในส่วนของ cushion ด้านหลังเนี่ยนะครับ เป็นผ้านะครับ แล้วก็สามารถที่จะลอกออกได้นะครับ เป็น gecko นะครับ ถ้ามันเก่าหรือว่ามัน เริ่มเก็บเหงื่อนะครับ เราสามารถแกะออกไปซักได้นะครับ ก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะฮะ ในส่วนของข้อตินิดนึงก็คือว่าตัว รัดหัวด้านบนนะครับ มันอาจจะดูแบบก้องแก๊งไปนิดนึงนะครับ วัสดุที่ใช้นะฮะไอตัวเนี้ยนะครับ มันจะบางไปหน่อยๆนะครับ ก็ตัวด้านข้างของ dimension ของที่รัดหัวเรานะครับ จะเห็นว่า ไซส์นะครับ ตัวนี้เขาอาจจะใช้บล็อกของตัว Y deluxe audio strap นะครับ ตัวความกว้างนะครับ มันจะกว้างกว่าตัวของเดิมของ Oculus Quest 2 นะครับจะเห็นว่าเนี่ยนะครับ ถ้าเรา หาอะไรมาเทียบเนี่ยนะครับ ก็คือถ้ามันตรงๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ปลายชมพูด้านนี้นะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวสายเนี้ยมันก็เลยเหมือนเบี่ยงออกไปนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับ ยิ่งเราถ้าเราแบบรัดเข้ามาใกล้ๆ มันก็จะงัด ขาที่มีหูฟังเนี่ยนะครับ ออกมานิดนึงนะครับ ในกรณีที่เรารัดเข้ามาใกล้ๆนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ออกไปไกลๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าแรงที่มันดึงออกมาจากตรงนี้นะครับ ก็จะไม่มากเท่าไหร่นะฮะข้อเสียก็เท่าที่ดูก็มีประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม strap ตัวนี้ก็มารีวิวกันเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆ เพราะว่าไม่มีอะไรนะครับ การใช้งานก็โอเค ราคาก็โอเค โอเคหมดทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์ที่ผมซื้อใน AliExpress นะครับ ก็อยู่ที่ด้านล่างนี้นะครับ ราคาประมาณ 600-700 บาทนะครับ หรือท่านใดสนใจใน Shopee นะครับ ก็มีแบบเดียวกันนี้นะครับ ราคาประมาณ 900 บาทนะครับ ก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ผมตัวนี้ก็มารีวิวกันให้ดูนะครับ ตัวผมเองไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เกี่ยวกับ VR Oculus Quest 2 พวกนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Oculus Quest 2 Oculus Quest ที่ลิงก์ playlist ใน description ด้านล่างนะครับ และเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ กด subscribe กด like และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปล่าสุดจาก PGS OON ของเรานะครับ ทุกๆ subscribe ทุกๆ like นะครับ มีความหมายและช่วยให้อัลกอริทึมของ YouTube นะครับ แนะนำคลิปของเราให้เพื่อนๆท่านอื่นได้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมผ่องธนรัตน์พงษ์คณะเจริญขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีและมีความสุขของทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผม